ตะกร้าสานบ้านนาสวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาทำตะกร้าไซส์เล็กน่ารักน่ารักกันนะคะสำหรับมือใหม่หัดสานอยากแนะนำให้ลองทำไซส์นี้ดูก่อนนะคะ เป็นไซส์เล็กๆน่ารักน่ารักค่ะ อันนี้จะทำเป็นสีล้วนนะคะ คือสีม่วงอ่อนนะคะ การตัดเส้นนะคะ ชุดที่1นะคะ 9 เส้น ชุดที่2 13 เส้นนะคะ ชุดที่3 15 เส้นนะคะ เราจะเอาชุดที่2นะคะ ชุด 13 เส้นนะคะ กระจายเส้นออกแบบนี้นะคะ ปกติเราจะใช้ชุดที่1นะคะ 9 เส้นนะคะ ในการกระจายเส้น แต่นี้เราเปลี่ยนแบบนะคะ ก็คือเราจะใช้ 13 เส้นเป็นตัวตั้งนะคะ แล้วก็ใช้ตัว 9 เส้นชุดที่1นะคะ ในการสานเป็นลายขัดธรรมดาทั่วไปเลยนะคะ อันนี้เราก็จะมา แยกเส้นนะคะ ออกทีละเส้นนะคะ ก็คือทำเป็นลายขัดนั่นเองนะคะ ขึ้นเส้น เส้นขึ้นเส้นลง เส้นขึ้นเส้นลงแบบนี้นะคะ นี่ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ เป็นลายขัดง่ายๆ ก็คือแบบนี้แบบไม่ต้องยกทีละเส้น 1 2 3 อะไรอย่างเงี้ยค่ะ วิธีการกระจายเส้น เพราะว่าเส้นเหยียบมันเยอะเนาะ แล้วก็กระจายเส้นออกอย่างนี้ จากนั้นก็ยกเหมือนเดิมค่ะ ยกเส้นที่2 4 6 8 10นะคะ นี่เห็นไหม เส้นที่อยู่ด้านล่างเราก็ยกขึ้นมาด้านบน จากนั้นก็สอดเส้นชุดที่1เข้าไป นะคะ แล้วก็วาง แล้วก็ยกเส้นอีกเส้นใหม่ขึ้นมาอีกนะคะ เป็นลายขัดธรรมดาทั่วไปนะคะ อันนี้จะเป็นลายขัดนะคะ สำหรับมือใหม่หัดสานก็ทำตามในคลิปได้เลยนะคะ คือเส้นใหญ่ที่อยู่ด้านล่างแล้วก็ยกขึ้นมาด้านบนนะคะ แบบนี้ จากนั้นก็สอดเส้นเข้าไปตรงกลาง แล้วก็จัดให้เขาชิดแบบนี้นะคะ จัดให้ชิดกันนะคะ เส้นที่เป็นตัวตั้งนะคะ 13 เส้นเราจะเอาไว้ห่างๆแบบนี้ก่อนนะคะ อย่าเพิ่งจัดเข้าให้ชิดมากนะคะ เราก็จะ ห่างๆไว้แบบนี้ก่อน
ตายก็ตัดอีกมานะ
สำหรับใครที่เข้ามาชมคลิปแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆไว้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปเรื่อยๆเนาะ จากนั้นนะคะ เสร็จ9เส้นเราก็ดึงหนังยางออกนะคะ จากนั้นเราก็จัดค่อยๆจัดเส้นเรียงเข้าแบบนี้นะคะ แต่ไม่ต้องชิดมากนะคะ ไม่ต้องชิดจนแน่น มากนะคะ นี่หลังจากที่เราจัดนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะทำการล็อกเส้นนะคะ ไว้แบบนี้ เราทำการวัดเส้นก่อนนะ ทุกคนใช้สายวัดวัดดูนะคะ ว่าแต่ละด้านเท่ากันหรือไม่ จากตรงที่เราสานขึ้นไปหาปลายเส้นนะคะ นี่คลิปนี้ก็กดตอนวัดเส้นให้ดูไม่ทันนะคะ ว่าวัดยังไง
อืม
จากนั้นก็ล็อกนะคะ วิธีล็อกนี่คือสำคัญนะคะ ล็อกเพื่อไม่ให้เส้นหลุดหรือไหลออกนั่นเองนะคะ
อืม
เวลาสานที่เรายกขึ้นมาสานยกขึ้นมา สานต่อไปมันจะได้ไม่หลุดหรือไหลออกนั่นเองนะคะนี่ ถ้าเราไม่ล็อกเขาก็จะหลุดจะไหลออกไปเรื่อยๆนะคะ จากนั้นก็นำเส้นชุดที่3นะคะประมาณ15เส้นนะคะ มาดึงหนังยางออกแล้วก็
บ่หลาย
สานเป็นลายขัดเหมือนกันนะคะ ทั่วไปเลย อันนี้คือเราจะสานวนไปด้านขวานะคะ คือเราถนัดขวา ก็จะสานไป ประมาณ 7-8 เส้นนะคะ นี่ประมาณ8เส้นนะคะ
อยู่ใต้เตาแก๊สบ่
เราก็จะขึ้นเป็นลายขัด
ยังต้มน้ำมันนั่นอยู่ค่ะ
เหมือนกันทั่วไปเลยนะคะ แต่ด้านซ้ายมือเห็นไหมคะ ว่าเราก็จะเหลือเส้นไว้ด้านซ้ายมือเราจะไม่ได้ขึ้นจากมุมนะ เพราะว่าช่วงรอยต่อที่เราต่อเส้นเขาจะอยู่ตรงกึ่งกลางเส้นนะคะ กึ่งกลางตะกร้านะคะ ถ้าเราไปอยู่ตรงมุมตะกร้าจะทำให้ตะกร้า สูงข้างต่ำข้างนะคะ ไม่สวยนะคะ แล้วก็ทำการดึงไม่ได้ ก็จะทำให้ตะกร้าของเราป่องด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงรอยต่อเราจะให้อยู่ตรงกึ่งกลางของตะกร้านะคะ เราก็จะขึ้นเป็นลายขัดแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนครบนะคะ เส้นชุดที่3 จากนั้นก็จัดลงมา ขึ้นก้นตะกร้านะคะ เล็บค่อนข้างที่จะไม่เหลือนะคะ เล็บค่อนข้างที่จะ แบบว่า โดนจิกโดนกัดเนาะ เพราะเราจิกเส้นนะคะ เล็บก็จะออกไปบ้างนะคะ ก็จะไม่ได้ยาวเลยค่ะ เล็บยาวไม่ได้เลยนะคะ เวลาขึ้นก้นตะกร้า เสร็จแล้วเราก็ยกขึ้นมานะคะ เราก็ดูตรงเส้นตรงมุมเห็นไหมคะ อันนี้คือ ด้านต่อไปแล้วนะคะทุกคน นี่ ก็สานแบบนี้เลย เส้นไหนที่อยู่ข้างล่างเราก็ดึงเขาขึ้นมาด้านบน เส้นไหนที่อยู่ข้างบนเราก็กดเขาลงไปข้างล่าง แบบนี้นะคะ นี่ อันนี้คือทำเป็นก็สานขึ้นไปแบบนี้เรื่อยๆนะคะ เป็นลายขัดธรรมดาทั่วไปเห็นไหมคะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ จากนั้นก็จะสานไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนเสร็จด้านนี้นะคะ ตรงมุมนะคะ เราไม่ได้พับไม่ได้งอไม่อะไรนะคะ ก็ขึ้นไปปกติทั่วไปเลย จากนั้นเราก็จะล็อกเส้นด้านบนไว้นะคะ ล็อกเส้นนี่คือสำคัญเลยนะคะ เพื่อไม่ให้เส้นหลุดหรือไหลออก แล้วก็ล็อกทรงตะกร้าของเราไว้ได้ด้วยนะคะ ถ้าเราไม่ล็อกเส้นนะคะ ล็อกลงมาแล้วก็บีบไว้นิดนึง ไม่ต้องบีบเยอะนะทุกคน ถ้าเส้นหักแล้วมันก็จะทำให้เราทำยาก เราก็จะบีบแบบ เยอะๆไว้นิดนึงให้มันโค้งๆนะคะ โค้ง
บ่
เพื่อ ล็อกเส้นไว้ได้นะคะ ถ้าเราดึงลงมาเฉยๆ
ไม่ค่ะตำลึงเลย
ดึงลงมาเฉยๆ โดยที่ไม่บีบ ตรงมุมเส้นนิดนึงอะค่ะ นี่ เห็นไหมคะ เขาก็จะไหลออกได้ เห็นไหมคะ เวลาเราจับมือเราก็จะกดลง มันก็จะทำให้เส้นเราหักลงไปนิดนึงไม่เยอะนะคะ จากนั้นเราก็ทำการจัดตรงมุมตะกร้านะคะ แบบนี้ พอเราเสร็จด้านใดด้านหนึ่งแล้วเราต้องจัดมุมตะกร้าให้ได้ก่อนนะคะ เราถึงจะไปด้านต่อไปเนาะ อันนี้เราก็มุมนี้คือมุมแรกนะคะ เราจะจัดคร่าวๆนะคะ เพราะว่าดึงแรงยังไม่ได้ เพราะว่าถ้าดึงแรงนะคะ เส้นเขาก็ จะหลุดออกมานะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ ดึงไว้คร่าวๆก่อนนะคะ จากนั้นเราก็จะมาขึ้นด้านต่อไปนี่ เราก็จะขึ้นกันแบบนี้เลยนะคะ เส้นที่อยู่ด้านบนเรากดลงด้านล่าง เส้นที่อยู่ด้านล่างเราก็เขี่ยขึ้นมาด้านบน เห็นไหมคะ เส้นนี้จะอยู่ด้านล่าง เขี่ยขึ้นมาด้านบน เส้นที่อยู่ด้านบนก็กดลงไปด้านล่างแบบนี้นะคะ นี่ ง่ายๆนะคะ ไม่ยากเลยนะคะ ลองทำตามคลิปดูนะคะ กด stop คลิปไว้ก็ได้นะคะ ดูไปทีละขั้นตอนได้เลยนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจอยากสั่งซื้อเส้นพลาสติกนะคะ สามารถสั่งซื้อได้นะคะ ก็โทรติดต่อสอบถามที่เบอร์นะคะ 0930532316 นะคะ ร้านเราก็จำหน่ายเส้นพลาสติกสานตะกร้าด้วยนะคะ เป็นเส้นสานอย่างดีเลยนะคะ ตาลูกโจ้นะคะ เหนียวนุ่มนะคะ แข็งแรงทนทานด้วยนะคะ ทุกคน ใช้งานได้กันแบบยาวนานเลยนะคะ เส้นเราจะ สั่งจากโรงงานโดยตรงนะคะ ลงใหม่ทุกอาทิตย์เลยนะคะ เราสั่งของทุกอาทิตย์นะคะ ไม่มีเส้นแข็งนะคะ บางคนก็จะถามว่า เส้นแข็งไหมหรือเส้นนิ่มนะคะ เราก็เพิ่งเข้าใจวันนี้เองนะคะว่าอ๋อที่ลูกค้าถามว่าเส้นแข็งหรือเส้นนิ่มนะคะ ลูกค้าเอามาให้ดู ซื้อมาจากร้านที่อยู่ในเมืองนะคะ แล้วสงสัยร้านเขาไม่ค่อยได้ขาย เพราะว่าเขาไม่ได้สานเหมือนเรานะคะ แล้วเขาสั่งมาขายโดยเฉพาะ พอเขาอยู่นานนะคะ นานเป็นปีนะคะ จะทำให้เส้นแข็งกระด้างได้นะคะ เพราะว่าเราจับดูเนื้อเส้นแล้ว เส้นพลาสติกเขาก็ยี่ห้อเดียวกันนะคะ แต่มีความแข็งกระด้าง เพราะว่าน่าจะ อยู่นานนะคะ ของเราคือสั่งมาทุกอาทิตย์นะคะ คือสดใหม่ทุกอาทิตย์เลยนะคะ อันนี้คือเราสานเสร็จอีกด้านหนึ่งแล้วนะคะ มุมหนึ่งแล้วนะคะ จากนั้นเราก็ทำการดึงและจัดนะคะ เส้นไปแบบนี้นะคะ นี่ เราจะไล่ดึงจากด้านล่างนะคะ ค่อยๆไล่ดึง เห็นไหมคะ ว่าเขาจะป่องๆช่วงตรงกลางนิดนึง แล้วก็กดๆเขาลงนะคะ แล้วก็ทำการดึงจัดใหม่นะคะ เวลาสานนะคะ สานไม่นานนะคะ สานแป๊บเดียวเสร็จนะคะ แต่ใช้เวลานานในการดึงการจัดนะคะ สานไปแป๊บเดียวเสร็จนะคะ 1ใบใช้เวลาในการจัดนานมากนะคะ กว่าจะเสร็จใน1ใบนะคะ ก็จะจัดอยู่นั่นแหละค่ะ ให้เขาได้ทรง เราก็จะหมุนด้านนั้นด้านนี้ทีนะคะ ว่ามุมแต่ละมุมด้านแต่ละด้านเท่ากันไหมนะคะ ว่าขอบแต่ละขอบเท่ากันหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ เราก็จะทำการจัดแล้วก็ดึงไปให้ได้แต่ละมุมก่อนนะคะ แล้วก็ พับตัวตะกร้านะคะ พลิกไปพลิกมาอยู่นั่นแหละนะคะ เพื่อดูมุมนะคะ ว่าได้มุมหรือเปล่า อันนี้ก็คือเราจะขึ้นด้านต่อไปแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นด้านกว้างนะคะ ด้านกว้างก็คือ9เส้นนั่นเองนะคะ ด้าน9เส้น เราจะสานขึ้นไปแบบนี้เลยนะคะ
จากซื้อนำไอ้กิ๊บ
สานแล้วนะคะ อย่าลืมล็อกด้านบนไว้ด้วยนะคะ ใครที่สาน ไปแบบนี้เรื่อยๆนะคะ อย่าลืม ไปล็อกเส้นด้านบนไว้ด้วยนะคะ นี่ สานขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะคะ สำหรับใครที่สนใจนะคะ ย้ำช่องทางการสั่งซื้อให้อีกทีนะคะ เบอร์โทร 0930532316 ได้เลยนะคะ ของเราลงใหม่ทุกอาทิตย์ไม่มีของตกค้างเลยนะคะ หมดเกลี้ยงทุกอาทิตย์เลยนะคะ ใครสนใจสั่งซื้อก็ติดต่อสอบถามกันได้นะคะ อันนี้คือเสร็จมาแล้วนะคะ ด้านนี้เสร็จมาแล้ว แล้วก็มาด้านนี้เห็นไหมคะ ด้านนี้เราจะยังไม่ดึงนะคะ ยังไม่ดึงมุมนะคะ คือมุมสุดท้ายที่เราขึ้นนะคะ เราจะยังไม่ดึงให้เข้ากันนะคะ เราจะสอดต่อรอยต่อก่อนนะคะนี่ เห็นไหมคะ ช่วงเรารอยต่อเส้นเราจะอยู่ตรงกึ่งกลางของตะกร้านะคะ จะทำให้
เลาก็บ่เมือบ้านจักเทื่อ
ตัวตะกร้าของเราไม่ป่องนะคะ หนึ่งที่ตะกร้าป่องก็ขึ้น
โอ้มาอยู่หั้นเดะ มาสิ
เป็นมาจากเราขึ้นก้นตะกร้าด้วยเหมือนกันนะคะ
กู
ถ้าเราขึ้นก้นตะกร้าแน่นนะคะ
พาเมือกูพาเมือ
ช่วงเราต่อแบบนี้นะคะ เนี่ย ถ้ามันแน่นนะคะ ช่วงรอยต่อ
เมือบ้าน
เราสอดเข้าไปแบบนี้เขาก็จะแน่นเลยนะคะ ทำให้เราขยับ ไม่ได้เยอะนะคะ ดึงแรงเท่าไหร่นะคะ เส้นเขาก็จะไม่ไปด้วยอะค่ะ มันก็จะทำให้ป่อง นะคะ เพราะว่ามันแน่นมาตั้งแต่ก้นตะกร้าแล้วใช่ไหมคะ มันก็จะทำให้การดึงการจัด เส้นของเรามันยากมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเราทำก้นให้ห่างๆหลวมๆไว้นะคะ ให้มีช่องไฟเยอะๆ เพราะเวลาเรา สานเสร็จแต่ละด้านนะคะ เราดึงทุกมุมทุกด้านอยู่แล้วนะคะ ก้นตะกร้าเขาก็จะเข้าเลื่อนเข้าชิดเข้า เองนะคะ โดยอัตโนมัติเลยนะคะ แล้วก็ทำให้ตัวตะกร้าของเรานะคะ ไม่ป่องแล้วก็ไม่สูงข้างต่ำข้างด้วยนะคะ มันก็ขึ้นมาจาก ปัจจัยในหลายๆอย่างนะคะ การที่ทำให้ตะกร้าของเราสูงข้างต่ำข้างนะคะ ปัจจัยแรกก็คือเราขึ้นก้นตะกร้าห่างนั่นเองนะคะ นี่เห็นไหมคะ จากนั้นเราก็จัดนะคะ ดึงนะคะ เราจะเริ่มดึงจากเส้นที่อยู่ด้านล่างนะคะ นี่แล้วก็ไล่ดึงขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆแบบนี้เลยนะคะ อันนี้เราจะไม่ได้จับเหลี่ยมนะคะ ถ้าจับเหลี่ยมจะยิ่งมีรายละเอียดแบบเยอะมาก เราจะใช้สายวัดเยอะมาก เราจะวัดตั้งแต่ก้นตะกร้า ช่วงตรงกลางตะกร้า แล้วก็ขอบปากตะกร้าเลยนะคะ ถ้าเป็นทรงเหลี่ยม เห็นไหมคะ เราก็จะดึง เห็นไหมคะ เราจะดึงเส้นด้านบน ก็จะทำให้ก้นตะกร้าของเรานะคะ เลื่อนเข้าชิดกัน นะ เห็นไหมคะ จากที่ห่างๆอยู่ ก็จะทำให้ก้นตะกร้าของเราชิด เห็นไหมคะ ด้านนี้ยังไม่ดึง เห็นไหม ทุกคนจะยังห่างๆอยู่นะคะ แล้วก็มุมนี้ก็ยังดึงไม่ค่อยได้นะคะ นี่เห็นไหมที่เราเหลือไว้ตรงกลาง เพราะว่าเราจะดึงด้านในด้วยนะคะ ถ้าเราไปติดตรงมุมนะคะ เราจะทำให้การดึงด้านนี้นะคะ มันยากนะคะ การจัดด้านนี้ก็จะทำให้ยากมากยิ่งขึ้นนะคะ พอเราช่วงรอยต่อตรงกลางนะคะ เราก็จะมือสอดเข้าไปด้านในของตะกร้า แล้วก็ทำการดึงได้นะคะ เห็นไหมคะ เราก็จะจัดแล้วก็ดึงแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จัดแล้วก็ดึงนะคะ เพราะว่าเราจะจัดทั้งด้านบนด้านข้างนะคะ จากนั้นเราก็ใช้สายวัดนะคะ วัดดูจนรอบตัวตะกร้านะคะ ให้ได้ความกว้างความยาวนะคะ ของด้านเท่าๆกันนะคะ ก็คือด้านกว้างนะคะ ทั้งสองด้านก็ต้องเท่ากัน ด้านยาวนะคะ ทั้งสองด้านก็ต้องเท่ากันนะคะ ตอนเวลาใส่หูกระเป๋ามันก็จะได้แบบว่า balance กันนะทุกคน เวลาทำออกมาเป็นทรงตะกร้าแล้วก็ด้านนี้ก็จะกว้างกว่าปกตินะคะ แล้วก็จะทำการดึงนะคะ ก็จะดึงอยู่ด้านในนั่นเองนะคะ เห็นไหมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปนะคะ ยังไงเข้ามาชมคลิปแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสำหรับคลิปหน้าก็จะพามาเก็บขอบตะกร้า แล้วก็ทำสายใส่สายให้ดูนะคะ ว่าใส่ยังไงนะคะ เก็บขอบยังไงนะคะ ให้สวยงามนั่นเองนะคะ คลิปนี้ยาวมากแล้วนะคะ จะทำให้การอัปโหลดของเรามันช้านะคะ ถ้าเราทำคลิปยาวๆ มันอัปโหลดช้าและบางทีเนื้อหามันก็จะตกหล่นไปบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะทำคลิปแบบว่าสั้นๆให้ดูแบบกระชับกระชับนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการจับก้นตะกร้าแบบนี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ